สมมติว่า ถ้าหากว่า ทุกคนกระทำให้จิตว่างในหมด ในโลกนี้ก็ หรือว่าในประเทศไทยนี้ก็ไม่มี ผู้ที่สืบ ทายาทต่อเลยครับ
นั่นแหละ มันว่าควรจะถามได้แต่ข้อเท็จจริงไม่เป็นอย่างนั้น ข้อเท็จจริงคือไม่มีใคร สามารถ จะมีจิตว่างได้ทุกคน ในโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้ นี่เราพูดกันถึงว่าอย่าเป็นทุกข์เพื่ออย่าให้เป็นทุกข์ให้รู้จักทำจิตให้ว่าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนมันจะทำได้กันทั้งโลก เพียงแต่บวชกันทุกคนนี่ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม แต่บวชแล้วยังทำจิตให้ว่างไม่ได้ก็ เพียงแต่จะบวชกันทุกคนมันก็ยังทำไม่ได้ เอาสิมีอะไร